คนห้าแบบที่คุณควรเลี่ยงพูดคุยด้วย ไหนๆก็ไหนๆเถอะ เคยเจอไหม คนอะไร หงุดหงิดฟาดงวงฟาดงาชาวบ้านไปทั่ว ไม่สนใจหัวดำหัวหงอกอะไรเลย พอไม่พอใจเป็นด่าเป็นฉุนเฉียวใส่ น่าเบื่อสุดๆ ถ้าเคยเจอคนประมาณนี้ คุณก็คงเข้าใจดีว่าต้องเลี่ยงให้ไกลจะดีกว่า เอาให้อารมณ์ดีก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน แน่นอนว่าคุณก็คงสงสัย ทำไมคนบางคนต้องใส่อารมณ์กับคนอื่น ทำเสียงอิดหนาระอาใจ หรือรำคาญใส่บ้างล่ะ คนแบบนี้เป็นยังไงกันนะ เอาว่ามันมีคนแบบนี้จริงๆ คนที่ไม่พร้อมจะคุยกับคนอื่น คนที่อยู่ในช่วงที่ร่างกายหรือจิตใจไม่โอเคที่จะติดต่อกับใคร บางก็รีบมาก บางก็สลึมสลือ บางก็ปิดใจไม่อยากคุยกับใครเลยจริงๆก็มี แล้วมีแบบไหนบ้างล่ะ ที่เราต้องรู้ไว้ก่อน เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียอารมณ์ของเราเอง หรือพานให้หงุดหงิดใจอะไรแบบนี้ มาค่ะ มาดูกัน ข้อหนึ่ง คนโมโห อันนี้หลายคนคงคิดว่าดูไม่ยาก ก็คงดูไม่ยากหรอกนะ ถ้าเขาคนนั้นเกรี้ยวกราดอาละวาดอยู่ แต่ปกติคนทั่วไปจะไม่แสดงออกขนาดนั้น หน้าเขาอาจจะนิ่ง แต่คิ้วอาจขมวด หรือหน้างอลงจากปกติลงเล็กน้อย อันนี้ให้เป็นรู้กันเลยว่าเลี่ยงได้เลี่ยงก่อน ตัวเขาเองยังไม่พร้อมจะคุยกับใคร คนแบบนี้ยิ่งเรายิ่งคุยยิ่งอธิบายยิ่งไม่เข้าท่า จะกลายเป็นราดน้ำมันบนกองไฟเอาได้ ปล่อยให้เขาสงบสติอารมณ์ลงก่อนน่าจะดีกว่า ใจเย็นลงแล้วค่อยมาว่ากันใหม่ หมั่นสังเกตดูให้ดี เรื่องคนกำลังโมโห ยกตัวอย่าง บางคนจะเงียบลง ตาจะหรี่ลงเล็กน้อย พูดเสียงห้วนขึ้น ถามอะไรอาจเหลือบมอง แต่ไม่ตอบ อาจมีชักสีหน้าร่วมด้วย เป็นต้น และแน่นอนคุณจะรู้ได้จากสัญชาตญาณของตัวคุณด้วยแหละว่าคนนี้กำลังโมโห พร้อมจะขย้ำใครสักคนที่พูดผิดหูผิดตา อยู่ให้ห่างเข้าไว้ก่อนนะ คนแบบนี้ ข้อสอง คนนอนไม่พอ อันนี้มาแนวได้นอนแต่นอนน้อย พูดอะไรไปจะรับรู้รับทราบ แต่จำไม่นาน วางอะไรไว้ไหน เดี๋ยวก็ลืม คุยกับใครก็จำได้บ้าง ไม่ได้บ้าง คนแบบนี้ไม่พร้อมจะทำงานหรือพูดคุยอะไรสำคัญสำคัญกับใครเขาหรอก อันนี้ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงคุยเอาไว้ก่อน ถ้าไม่อยากต้องมาคุยงานรอบสอง เพราะรอบแรกใจลอยไม่อยู่กับตัว พอนอนน้อยใจก็ลอยไปที่บ้านอยากกลับบ้านไปนอนอะไรแบบนั้น เพราะงั้นเลี่ยงได้เลี่ยงคุยกับคนแบบนี้เลยนะ ดีที่สุด ข้อที่สาม คนหิวข้าว อารมณ์นี้ใครเคยเป็นบ้าง รีบร้อนรนไปหมด แล้วก็มาจบที่หงุดหงิดเพราะหิวข้าว ประมาณเห็นช้างตัวเท่าหมา พร้อมปะฉะดะ ขอให้จบจบเรื่องไปจะได้รีบไปกินข้าว เคสนี้โมโหหิวชัดๆ ไม่อยากจะบอกว่าคนแบบนี้โมโหร้ายมาก ยิ่งหาที่จอดรถไม่ได้ อากาศก็ร้อน เพิ่มเข้าไปอีก อือหื หนีให้ไกลเลยล่ะ คนอารมณ์นี้ไม่ควรคุยด้วยเลยสักนิด ปล่อยให้เขามีข้าวตกถึงท้องก่อนถึงจะคุยได้นะ ไม่งั้นอะไรก็หยุดเขาไม่อยู่แล้วล่ะ ข้อสี่ คนรีบ คนประเภทนี้มีเยอะมาก ต่างเหตุต่างวาระกันไป บางคนรีบติดต่องาน หน่วยราชการต้องไปหลายที่กลัวไม่ทัน บางคนรีบไปรับลูก บางคนรีบไปเอาของมาเฝ้าคนป่วยที่โรงพยาบาล บางคนลืมเอกสารสำคัญไว้ที่บ้าน และอีกสารพัดที่จะรีบได้ คนแบบนี้เลี่ยงคุยได้เลย ถึงคุยด้วยเขาก็จะคุยด้วยแบบผ่านๆ คุยให้จบๆเรื่องไป เพราะรีบที่จะไปทำธุระต่อ ถ้าอยากคุยอะไรสำคัญ รอโอกาสดีกว่านี้น่าจะดีกว่า ลองดูจังหวะให้ดีหน่อยละกัน ข้อห้า คนมีอคติ คนแบบนี้เรียกว่าปิดประตูรับแขกเลยดีกว่า ถ้าลองได้มีอคติแล้วแล้วก็คุยอะไรไปเขาก็ไม่ฟัง ไม่มีใจอยากจะฟังต้องบอกแบบนี้จะดีกว่า คนที่ไม่ชอบใครสักคนทำยังไงก็ไม่ชอบ ต่อให้ดีแค่ไหนก็ตาม เอาเป็นว่าเลี่ยงคนแบบนี้ไปเลยถ้าเลี่ยงได้ แต่ถ้าจำเป็นจริงๆ ก็ลองหาคนกลางที่เขาเชื่อใจหรือสนิทสนมด้วยมาประสานด้วยอีกคนน่าจะดีกว่า งานจะได้ราบรื่นขึ้น และนี่ล่ะ เรื่องเล็กๆที่สามารถกวนใจเราให้หงุดหงิดรำคาญใจได้ไม่น้อย บางครั้งอารมณ์ของคนเราก็พลิกไปพลิกมาได้ มันเป็นไปตามสถานการณ์กันได้ทั้งนั้น แค่เราต้องรู้เท่าทัน จะได้วางแผนรับมือบุคคลแต่ละประเภทได้ คิดเสียว่างานเจอผู้คนนี่เป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้างานมันราบรื่น เขาจะจ้างเรามาช่วยทำงานทำไมเล่า ถูกไหมคะ เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ แต่ถ้าจะให้รู้ว่าแคร์ก็คอมเมนต์มานะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ